เรามาเตรียมกลีบกระทงก่อนนะคะกลีบกระทงของเรานะคะ เตรียมใบตอง ใบตองนี้เรากว้าง3นิ้วนะคะ เตรียมใบตองมากว้าง3นิ้ว เราก็ตัดใบตองออกนะคะ3นิ้วตัดโคนออกนิดนึง หลังจากตัดโคนออกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ เตรียมพับนะคะกลับประมาณครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะกลับประมาณครึ่งหนึ่ง นะคะกลับประมาณครึ่งหนึ่งแบบนี้เราก็พับ เฉียงๆแบบนี้นะคะ แต่แล้วนี้ก็พับเฉียงๆแบบนี้ เสร็จแล้วพับกลับมา อันนี้ก็พับกลับมานะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อไป เตรียมดอกไม้สีขาว ดอกไม้สีขาวดอกอะไรก็ได้ วันนี้เราใช้ดอกอัญชันนะคะ ดอกอัญชันสีขาว วางตรงกลาง เสร็จแล้วเราก็พับกลีบ นะคะ แล้วเราก็พับกลีบ แบบนี้นะคะ ดอกไม้เราจะอยู่ตรงกลาง คือดอกอัญชันนะคะ วางพับ อันนี้วาง พับนะคะ ดอกอัญชันเราก็อยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะพอได้อยู่ตรงกลางแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็ตัดนะคะ ตัดออก ต้นปลายตรงนี้เราตัดออกนิดนึง ตัดออกนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็เย็บ เอาแม็กเย็บไว้ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ ดอกไม้ตรงนี้ถ้าเราไม่มีสีขาวเราอาจจะใช้สีอื่นก็ได้ อันนี้แล้วแต่เรา ตอนนี้นะคะกลีบของเราก็พับพร้อมแล้ว ต่อไปเราก็มาประกอบกระทงกัน ที่การประกอบกระทงนะคะ เราก็นำดอกอัญชันที่เราพับไว้นะคะ วาง เลยนะคะ อันนี้ชั้นที่1เสร็จแล้วนะคะ ชั้นที่1ของเราเสร็จออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะ สวย ดูสีสันแล้วมันอาจจะดูสีขาวๆแต่เรานำดอกไม้สีอื่นมาตกแต่งมันก็จะสวยขึ้น เสร็จแล้วเราก็นำดอกไม้ที่มีสีตัดกันมาตกแต่ง ต่อไปนะคะ เราเตรียมดอกบานมะโรย ดอกบานมะโรยแล้วก็ใช้ไม้เสียบตรงก้นแบบนี้นะคะ ใช้ไม้เสียบ เสร็จแล้วเราก็นำมาปักสับวาง ปักสับวางตรงนี้นะคะ ปักสับวางช่อง ปักสับวางช่องนี้ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมคะ เริ่มสวย จากสีขาวแล้วก็มาสีแดงของดอกบานโรย แล้วก็หาดอกไม้สีอื่นมาตกแต่งเพิ่มเติมอีก ต่อไปนะคะ เราเตรียมดอกดาวเรือง เพราะดอกดาวเรืองนี่สีจะเหลือง เพราะขาวแดงแล้วก็เหลือง เรานำดอกดาวเรืองมานะคะ เราก็ตัดตรงโคนออกนิดนึง ตัดตรงโคนออกนะคะ เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันเสียบเหมือนเดิมนะคะ เราก็มาปักตกแต่งให้ที่สวย ค่อยๆปักลงไปเลยนะคะ พอเราปักดอกดาวเรืองไปได้สักระยะหนึ่งนะคะ เราก็เอาธูปมาปักตรงกลางไว้ก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวจะปักดอกไม้ยาก เดี๋ยวถ้าเราปักดอกไม้เสร็จแล้วธูปมันก็จะปักยากนะคะ เราค่อยๆปัก
หลังจากทำเสร็จสมบูรณ์แล้วกระทงเราก็ดูสวยดีนะคะท่านผู้ชม เราทำไปเราก็คิดแบบไปทำเสร็จออกมาแล้ว เราเห็นความสวยของกระทงของเราแล้ว เราก็ชอบนะคะท่านผู้ชมชอบเหมือนเราไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมไปทำตามแบบของเรานะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ และกดรูปกระดิ่งเพื่อในการติดตามการทำกระทงกับเราในครั้งต่อไปจ้า